เสียงทองได้มาลองได้มาลำจงมาปกจงมาคุม จงมาคุมมาบังจงมากัง จงมา เหลื่อมใน คืน โอ้ ละนอ นวลนวล เอาละฮะนี่โนมีโนมันก็ธรรมดาดอกหมอลำหมอลงต้องมีการเกี่ยวของดอกถึงเองคุณครู นาบัดนี้ข้าขอยอมือน้อมคุณพระไตรโจมเจสามพระองค์เลี่ยมคุมตัวข้าจะสุไลองค์พระพุทธนั้นในบารังอยู่ถึงหัวสันเดชมาคุมตัวขมอมผมวันนี้ล่ะให้มีฤทธิ์ไตหูดุมดีโตสวัสดิ์อย่าลืมพอจะได้มีมารขัดไม่ยอมขานขวยานคุณพระธรรมสัมทันเสด็จมาคุมเหลี่ยมให้นานลาให้นานลาให้มาเทียมไฟขังไปตัวข้าจะสุวางให้มาอยู่ไฟขังไปคำไฟทั้งขัวขอลืมพอขอลืมมีไรตัวปัญญาเรียนไหลคือน้ำนั้นสิทำเรื่องสุปัญญาผมลุ่นลัง พังลืมพอพังก็คือเมนน้ำทั้งห่างในกระแส กับทั้งเมนักน้อยพิตุนมีธรณีก็นั่นละก็นั่นละก็มีตาที่ไปส่องย้ำดูข้ากับธนาคาพร้อมไปสวนคุดนาคที่วันดาอยู่ฝ่าเส้นสันลงลงเชิญองค์เอกเจ้าตนพระปัญญาอิน เมนดือพอเมนยินคำวอนเนียงหลานชาเว้าขอให้คุณมาเข้าในมาโนซอยสื่นเมนดือพอเมนสิลำเมิดคืนคอยมาสวยป้องปองขาชาสุไล ตกถึงบอนบอนได้ขอให้ว่าดาให้ได้อาสยุคาที่เห็นก็ลืมพอก็ลืมเมลาให้คุณครูกิจพปันเปเลเหลียวอาจารย์ผมนำอยู่คุณครูนำซอยลูกศิษย์ลำมือมีจะค่าข้างสมองก็ไหลสวยลูกน้องนำปองก็ใส่ให้ของมือนินละมาลำโนสะลงบุญคุณพอให้มาโลเลียบข้างทางคำไฟลังอย่างนั้นละ เอาหันนี้จานั้นลาจะได้เปปาดปังโบดปะปะชันก่อนเชิญคุมพระอาจารย์สอนสวยในเรือจะไล่เวนข้าเป็นไตนะพี่คุณกูใครสวยยำผมวยปากเฝ้าหาเด่นดินเด่นลิ้นอื่นมาหมดตกเสไปคุณพ่อบินดากับตั้งคุณมารดาสลัมสู่คำลูกเสลำวันนี้ วันนี้เสียงดีข้ากิ่งสีลำเสียงละต่อสู่บ่มียานย้อนไปบ่มียานย้อนไป เอาละฮานี่ขอกราบเรียนทุกท่านผู้มีเกียรติอันสูงศักดิ์สวัสดีมีพระผู้เกียรติสูงลุงป่าถึงเวลาเร็วเตรียมตัวตั้งท่ากินข้าวปลาเรียบร้อยทยอยเอิ่นหมู่กันบางคนนั้นได้นั่งเบิ่งกันเสยว่าเคยฟังเคยเห็นตั้งแต่หมอลำโลหมอลำโลซุ่มนี่กูหมอลำบอกขอทาโชคเข้าไหลนอพ่อใหญ่แม่ใหญ่โชคเข้าไหลจังมาพอพบหน้าเลยมาได้พบกันนอกจากนั้นบ้านเดินตำบลไกลแม่นทั้งใดคือกันชอบแต่ลำก่อนนี้ตามความจริงวันนี้บ่ลำดีคนสาพวกเจ้าภาพจังมาหมดคณะเรียบร้อยลงห่านอ่านก่อนขอเก้าย้อนผู้ประนังฟังเสียงฟังสำเนียงบทก่อนผ่านมาไหลเร็วบ่ไปแนวโดถ้าเวลา3 ทุ่มเศษพระที่เร็วแต่เศร้าเย็นเร็วสวดมนต์บุปกิจเบื้องต้นทุกจังกระทำหมดกำหนดการบ่ลำคณะรุนตีพร้อมกระบางคนพยอมมาพร้อมบัวหรือนาสู้อยู่ทางงานเร็วจังสิมาเอาอันนาละพงหมูคุณลุงเอาอันนาละพงหมูคุณลุงหมดทางฝูงมวลมิตรเบาสาวหมอลำเบินเงินเหลือมางูควรมีค่ามอไปคนลักสัตว์ลดละเล่นโลกคนเท่าเบิ่งเล่ส่วนผมมีข้างหน้าผมก็ขับคารวะเตียสันละเวนละมาบ่ลำวันนี้จากสิดีหรือไรฟังไปจะขอนเคิงถึงละอายุซ้ำนี่ดึงให้ดึกถึงฟังไปเบิ่งจากกึ่งขึ้นนึกก็จำเป็นนี่หลันเด้อคุณพ่อนี่หลันเด้อคุณแม่สิไปเห็นผมเลยว่าบางอันเศร้าเลวเศร้าเลวเนี่ยว่าทำบุญนี่เอาว่าใส่น้ำเปิ้นบัดงานตัวเบิ่งเกินญาติผมมีสินปฏิไปเว้าใส่ไผ่อีกอย่างหนึ่งสันเด้อคุณพ่อทำนี้ขอข้าไฟถูกท่านที่ละชนว่าลำโดดนั้นหลงจะเอินกว่าที่เขินคือนี่ละเด้อขอลองทำน้อมท่านของฟังนั่นล่ะอาศัยลาพี่น้องชาวบ้านซอยเคียงซอยนั่นล่ะปะนอก็คือเพื่อฟังกังขาในดื้อพอในดื้อเมียในก็มาถึงงานคำขึ้นยืนแจงยืนแจงก็แสดงความเบาคือลำบ่ขอตามาเบิ่งตาเบิ่งหน้าพอลำหมื่นอย่าเจอพอลำหมื่นอย่าเจอ คอยเป็นคอยไปสะก่อนแม่หยังฝนลิ้นตี ไหว จะเฝ้าลิ้นเด้อย่าปะปูกระได ให้ลูกได้เต้าได้ร้องได้ล่ำให้พี่ให้น้องได้ฟังมวลมวลสะก่อนคือสิบ่แห้งดอกแม่ป้าจอยกสิตกเท่านี้ละ <laughs> เอาคอยเป็นคอยไป คอยไปคอยมาไปซาซาสิริผ้าดวงงาม โอ้ ยังดีดีพี่น้องแม่ใหญ่ใส ปกติแค่มันทั้งบ้านมอแค้นปอน ทั้งบ้านผู้ขาดนี่ลงให้หน้าบ่ได้เพราะว่าฝนมันแห้งเพราะว่าน้ำมันสิเกียไปเมืดแห้งเติบมือเศร้านี่ ตกบ่ายสองบ่ายสามกัดทื่นมาอีกบัดมาหอดน้องสองห้องบัดเป็นส่งแห้งๆสินี่ ก็ยังดีอยู่ดอกเนาะพี่น้องเอา ล่ำกูล่ำกร ล่ำกรประโยคยกเลขแหกหมานยกเลขแหกไล่การนอกพอไส้เนาะคอยเป็นคอยไปวายอ้อย่อคู่สกรระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เหตุตำเหตุจังได้เขตตามของว่าอาหังอันวาขานามัตทิตวานามัตสการเลวรัตนังรัตนตรัยสัตขจังซึ่งความเคารพปจาริยังซึ่งอาจารย์คารุ่งซึ่งคู่อารมาปิตวายกขึ้นแล้วผ้าสังซึ่งภาษาเปิ้นว่าคุณครูบาอาจารย์ในเลื่อมงำตัวขาสัตธรรมขันสั่งอานิสงส์เสริมทรงบ้าปะใหญ่ประสงค์หาบนขึ้นเมืองฟ้าบนดีได้เอาตัวผมนี่ได้มาซอยในงานบุญเด้อเมเด้อสารทุนมุนสับดอกใจไปไหลลอยจังเอาตัวของคอยสุพัฒน์มาลำซอยขอบพระคุณพี่น้องศรัทธาสร้างว่าเต็งบุญหมายความว่ามือนี่เจ้าภาพศรัทธาคุณพ่อคุณแม่ของเฮาเสื้อว่ามีบาปพ่อใหญ่เสื้อว่ามีบุญเสื้อว่ามีสวรรค์เสื้อว่ามีนรกมือนี้จึงได้พร้อมอกพร้อมใจสร้างน้ำทำบุญไปหาทรงพลาไปให้ด้วยจิตใจอันเป็นห่วงมือนี้ก็ดีสละแล้วจตุปัจจัยเอติไม่แต่จีวรผ้าผ่อนเพพันพร้อมด้วยพัสดุลายอย่างพร้อมด้วยเจตนาอันดีทั้งสามประการละพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี ฉะนั้นจึงได้มีการสร้างน้ำทำบุญทำทานขึ้นมามือนี่หมายความว่าการทำบุญคือหยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่การทำบุญนั่นคือการในทานกิริยาคือการในวัตถุนั่นแปลว่าจังใดวัตถุนั่นแปลว่าสิ่งของฉะนั้นจึงได้เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุมีอยู่สามประเด็นชัดเจนเด่นแจ้งพระแสดงมาไว้สาธกกรมเสือบ้าพ่อใหญ่มีอยู่เหลือมากล้นขั้นสิเว้าเรื่องบุญเหตุผู้เกิดขึ้นได้พอว่าเสือคำสอนมีและหลากหลายตอนศาสนาจาแจงพระแสดงใจให้จาละในสุดเฉดชินท่านาเปว่าจกออกให้ไม่นั้นยืนของทั้งได้ใจบ่ตองหรือว่าสิเสียได้ท่านไม่เอาสาระวัตถุมีไว้คือว่าเปว่าให้เขาไปโดยชอบนี่ประกอบที่ให้ใจนั้นบ่ห่วงหยังให้เขาไปเร็วตั้งหวังโฮมกองบุญโจกอทุนเป็นท่านวันป่วยลอยไว้ใจดีซ้ำบ่ทำเป็นเดือดาจีดียาปากเปลี่ยนบ่เคียงเคนเด่นสมเป็นขนมข้าวต้มผ่าพรแพ้พันเป็นสังอานิมาสัพสังอานิมาสับนับเป็นมูลเขาในกระรมขันเก่าคือวัตถุร่วมยอดกิริยาโทษให้ประตูนั้นกันหมายของบนอีขินไหลถามสังย้ำสลาว่าแต่สัตว์เฮาอย่าหูเอาตามเปิดเจเบิดเกินเมิดขอไปนออากันสิว่า นาพ่อป่านอกากันซิมเบาเรื่องท่านฟังไว้ก่อนเมียมบานตนว่าอานิสงส์จัดเป็นโนงอัคระสะมาจาเบาปล่อยฝูงคนต่อไปหูเบาฟังอายลำมาไหลบอมพ่อนอกนี่จะเม่นลำนึกฟันได้คาลำลำถูกความหมายบรรยายมาเป็นขอนบอนเบาเอาได้อธิบายไปเลยไปขันท่านหลายภาคยากดอกปูสิได้ไข่เลี้ยวปูเหตุคือจังเฮาท่านสู้มือเรียกว่ากาลาจังเฮาท่านสู้มือเรียกว่ากาลาท่านตามการเว้นลาวามาทำในวิธานสองท่านหาท่านสามท่านสี่ เอาละจังสั้นละปะยัยมีท่านสองท่านหาท่านสามท่านสี่คือหนึ่งสามีท่านสองสหายท่านสามบุคลิกท่านคือท่านในพระสูตรท่านในพระวินัยท่านในพระปรมาจาดอกเป็นหมวดนั้นลำได้แห่งสวยไปให้ฟังอีกด้วยสวยหอดจังว่าพ่อจงเป็นคนเขียนเล่นไปปฐุมคิงปะตะขิงสาสพิธรรมคำเพิ่นว่าบ้าพ่อใหญ่บ่แม่นเขียนเมป้าลำทาหมูฝูงนิ้วหิตให้คนยงเขาว่าอ่อนจิตตานากีฬาทั้งเจ็ดบ่เบียดเปลี่ยนไผ่สัมบัตลำไปเลยไปตามก่อนย้อนใส่ลำจังสีจังใดความรู้สู่สมองลำไปโลดบ่ต้องของเกี่ยวทำกาบลำตามสับตามเปเนนนตนโจเอาให้หมอกับเขาฟังเอามุนเหตุเหตุจังไปเฮียงเหี่ยวเปียวซ้ำบ่ตำไผ่ท่านในพระสูตรบอกไว้สิบจางให้ฟังชัดเด้อเมเด้อท่านในปะปรมัตถ์ป่ามาหกขอปะไปในตามพอตามพอฟังเอามีสีในบริยานนางทั้งสัมประสงค์ทั้งสัมประสงค์ เอานึ่งนึ่งจังน้อยกันน่ะล่ะหมอเชียนให้เมียเพียงพรเรา ได้ฟ้อนได้ย้อนใส่กันมึงกันนะ โอ้ ให้โอกาสลูกเต้าทุกงานทุกงานเนาะแม่เนาะเป็นบุญคุณดังยิ่งใหญ่เด้อสำหรับหมอลำกระได ยกเรียกแล้วว่าเอาตะเคียนเขียนเขียนสักคนเด้อ ถ้าพี่น้องบ้านไก่ดิเดี๋ยวนี้ มันหัวก็2 ทุ่มเนาะ โอ้ ขอบบุญขอบคุณผู้ฟ้อนซอย ขอบคุณครับโอ้ยฟังลำปิ่นเนาะ มีตะปูรอๆได้ละอยู่หน้าเวทีนี่ลำดวนเด้อ งานท่านร้อยตำรวจตีกสิบ่มีแต่ตำรวจตีลาอยู่นี่แม่ <laughs> มีแต่นายร้อยนายพันนี่เจ้าเฮ็ดดีๆเด้อ เอาอันนี้หมอแค้นเลยละพวกเอาซ้ำนั่นละพวกเอาซ้ำนั่นสากลนอละไนเอาซ้ำนั่นสากลนอละไนอานันเดือที่ใบก่อนหลังผู้ฟังมันยืนที่เดินไปนาก่อละมันโต ไปนาก่อละมันโตเอาเริ่มพอลันนอหันนี่ละฟังบาละบอนเดินนานา รันนาลำลำนี่มีดีกับสัวลำลำนี่มีดีกับสัวเด้อคุณพอสิให้รับรองตัวว่าให้ดีตัวได้ไปการลองแลลำพอเริ่มพอขึ้นแนวจำเราจะนำลำเชิญเอานั่นเดิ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 นแฟนคนเมารังเอาคนต่อที่ฟังฟังฟังเขาเอาบุญทุนแตงคุณแตงเป็นเดิมพอที่แพงเสียนสุขพอได้มอนหนูพอเริ่มพอประรับความรู้สู่ตาศึกษาจังดื้อพอได้หามาฟัง มาฟังดังเยงดื่มเจียงบทสาเดียงสินใส่ไก่กันนานงอนบอนใส่ก่อนเป็นกว่าประลองเพลงจังลองทำนองสาแหลมไว้เมื่อทุกคนฟังได้กับมนมนพอบ่ลืมพอมีความไพ่หลอกก็เดินเลิงเทิงบอกกระไทเสียงกองถ่วมความลำเลยขาจนหนูฝาดปอก็เป็นคนเน่าเมียนเหี่ยวจากโยขวดโยเกลดีใส่ไปเลยจากลูกชายลูกเคยเปิดประบามไว้มีลูกชายไม่ไปตามใจเอินสั่งบ่ลืมพอวันหน้าเลือนหลังเสลืมแม่ไปตามผู้ต่อไปรุมเท่ายองกันพวกหมอลำเขาก็ไปตามกับไปคู่สั่งสอนมาลำนั่นเดินเดินเดิน เดินเดินเดินให้ศรัทธาฟังหลังนี้มือบานสุมหมอลำเมื่อยขันมันบุญสนเป่าตองนั่นนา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 ต้องเดือพอมีบทผู้เฒ่าไว้หนุ่มน้ำกระน้องหมอลำดีเขาต้องแยกเกแลกีดแนวใดเครื่องใดปิดปูลำน้ำตีน้ำเดือพอผ่านมีเก่งเปิดว่ามื่นตาหาเบิงว่าตัวอยู่ทั้งเทิงเสียหายบ่น้อเว้นรับดูขึ้นจางเว้นเอา ฟอนงามก็มาลำเดียลำด่วน <laughs> โอ้ ขอบคุณขอบคุณที่ฟอนซอยกันอนุรักษ์หมอลำก่อนเซเกียนซอยกันพี่น้องเฮา อะ ลงตั้งหลักสักคนตลาจับเว้าหลายอันหลายแนวต่อยกแรกกระได เป็นไดไม่ใช่ใสพอใช่ใสเอ้ยได้ฟังเสียงแค้นเป็นยังไง ยกปู <laughs> เสียงแค้นมาดีแต่ละมือนี้ไหม มันถือฝนไหมพ่อหมอแค้นนี่ไหม เอาอันนี้เด้อคุณพ่อรับเบาสำนันศิลาจากเดินจรสำนันศิลาจากเดินจรสีใดละดีอ่อนคู่และประจำอ่านกับบัวบานบางคนิ่งสาวเจ้าเบาบัวบานบางคนิ่งสาวเจ้าเบาลานันดื้อผู้สาวผู้แสบไปห้ามห่างหัสเทินหุ่นนั่นนาวนั่นเด้ หาเศร้าสักคนบอมสิได้เงินดีบัดนี้ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ มาเบิ่งสุปีเลย